เรื่องแผนที่และระบบเวลา แผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อการเรียนวิชาภูมิศาสตร์ เนื่องจากการเรียนวิชานี้ต้องกล่าวถึงสถานที่ต่างๆบนโลกเสมอ หากรู้จักเพียงแต่ชื่อของสถานที่ แต่ไม่เคยไปสถานที่นั้นมาก่อนเนี่ย อาจจะนึกไม่ออกว่าสถานที่นั้นตั้งอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ หรือมีลักษณะภูมิประเทศอย่างไร แผนที่ก็จะช่วยบอกสถานที่ตั้งและลักษณะภูมิประเทศของสถานที่นั้นๆ แผนที่คืออะไร แผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์สำคัญที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อแสดงลักษณะของพื้นผิวโลกและสิ่งที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลก ด้วยการย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลงตามมาตราส่วนที่ต้องการ โดยใช้เครื่องหมายและสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นแทนสิ่งต่างๆบนพื้นผิวโลก ทำไมเราต้องมีการย่อส่วนของแผนที่ เพราะการที่เราย่อส่วนของแผนที่เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจแผนที่ได้ง่ายขึ้น เหมือนกับว่าเราได้ยกโลกทั้งใบ โลกทั้งโลกเนี่ยมาไว้ในกระดาษแผ่นเดียวค่ะ แผนที่ไม่ได้มีชนิดเดียวค่ะ แผนที่แบ่งได้หลากหลายชนิด ขึ้นอยู่กับว่าใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง สำหรับในระดับชั้นนี้จะศึกษาเฉพาะแผนที่เฉพาะเรื่อง แผนที่เฉพาะเรื่อง Thematic Map เป็นแผนที่ที่แสดงรายละเอียดเฉพาะเรื่อง ซึ่งเราจะใช้แผนที่นี้ในการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น แผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศ แผนที่รัฐกิจ แผนที่ภูมิอากาศ แผนที่พืชพันธุ์ธรรมชาติ แผนที่ธรณีวิทยา แผนที่ท่องเที่ยว แผนที่ถือครองที่ดิน เป็นต้น จากตัวอย่างในสไลด์ เป็นตัวอย่างแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชีย จะเห็นการใช้สีจำแนกความแตกต่างของลักษณะภูมิประเทศค่ะ ตามระดับความสูงต่ำที่แตกต่างกัน เช่น สีเขียวแสดงที่ราบ สีส้มแสดงบริเวณเป็นที่ราบสูง สีน้ำตาลแสดงบริเวณเป็นภูเขา สีฟ้าแสดงบริเวณเป็นแม่น้ำทะเล ค่ะ จากภาพในสไลด์ จะเป็นแผนที่รัฐกิจ แสดงให้เห็นขอบเขตของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ สไลด์ต่อมาก็จะเป็นแผนที่ภูมิอากาศ แสดงให้เห็นบริเวณที่มีภูมิอากาศแบบต่างๆของประเทศออสเตรเลีย และนี่ก็จะเป็นแผนที่พืชพันธุ์ธรรมชาติ แสดงให้เห็นประเภทของพืชพันธุ์ตามธรรมชาติ และการกระจายของพืชพันธุ์ชนิดนั้นๆ ในบริเวณบางส่วนของทวีปเอเชียค่ะ ในส่วนของสไลด์นี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของแผนที่ให้ทุกคนดูในสไลด์ค่ะ หมายเลขหนึ่งก็จะเป็นชื่อของแผนที่ หมายเลขสอง คือทิศ หมายเลขสามคือคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ ซึ่งคำอธิบายสัญลักษณ์เนี่ยจะแบ่งได้ออกเป็นสามประเภท หนึ่ง สัญลักษณ์ที่เป็นจุด สอง สัญลักษณ์ที่เป็นเส้น สาม สัญลักษณ์ที่เป็นพื้นที่ หมายเลขสี่เนี่ยก็จะเป็นมาตราส่วน และมาตราส่วนก็จะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ ซึ่งมี หนึ่ง มาตราส่วนคำพูด สอง มาตราส่วนเศษส่วน และ สาม มาตราส่วนเส้น หรือมาตราส่วนรูปแท่งค่ะ หมายเลขห้าเป็นชื่อภูมิศาสตร์ หมายเลขหกเป็นพิกัดภูมิศาสตร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆในแผนที่ค่ะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถจำแนกว่าสิ่งนั้นๆเป็นสิ่งอะไร เช่น อย่างรูปเครื่องบินก็จะเป็นสนามบิน รูปหญ้าก็จะเป็นทุ่งนาเป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องพิกัดภูมิศาสตร์และการแบ่งเขตเวลาโลก ละติจูดและลองจิจูดกับการบอกพิกัดของภูมิศาสตร์ ละติจูดหรือเรียกว่าเส้นรุ้ง จำได้ง่ายๆว่าจะเป็นเส้นแนวแกน x เส้นรอยตัดระหว่างผิวโลกกับพื้นราบที่ตั้งได้ฉากกับแกนขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ โดยรอยตัดจะเป็นวงกลมที่ขนานกับเส้นศูนย์สูตร ค่าละติจูดเริ่มนับศูนย์จากเส้นศูนย์สูตรไปทางเหนือหรือใต้ ลองจิจูดหรือเส้นแวง เป็นเส้นแนวแกน y เส้นรอยตัดระหว่างผิวโลกกับพื้นราบที่ผ่านแกนขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ โดยรอยตัดจะเป็นวงกลมที่ตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตร ค่าลองจิจูดเริ่มนับศูนย์จากเมริเดียนแรกไปทางตะวันออกหรือตะวันตก หัวข้อต่อไปก็จะเป็นการแบ่งเขตเวลาโลก เวลาปานกลางกรีนิช หรือเรียกอีกอย่างว่าเวลาสากล เป็นเวลาท้องถิ่นของเมืองกรีนิช ที่กำหนดให้เส้นเมริเดียนศูนย์องศาลากผ่าน และให้ประเทศที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเส้นศูนย์องศา มีเวลาช้ากว่า และประเทศที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกมีเวลาเร็วกว่า เส้นวันที่สากลคือเส้นสมมุติที่ลากแบ่งโลกเป็นสองซีก คือซีกโลกตะวันออกและซีกโลกตะวันตก โดยลากทับเส้นเมริเดียนที่ลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นแนวแบ่ง เวลาท้องถิ่นกับเวลามาตรฐาน เวลาท้องถิ่นก็คือเวลาที่ใช้เส้นเมริเดียนของท้องถิ่นใดเป็นเกณฑ์ในการกำหนดเวลา โดยเวลาท้องถิ่นคำนวณระยะห่าง หนึ่ง องศามีเวลาต่างกัน สี่ นาที เวลามาตรฐานคือเวลาที่กำหนดในเขตภาคเวลา จะกำหนดตามระยะห่างของเส้น ช่วงละ สิบห้า องศา ต่อมาคือการเปรียบเทียบเวลาประเทศในทวีปต่างๆ กับประเทศไทย ประเทศที่อยู่ในเขตเวลาเดียวกันกับประเทศไทย จะใช้เวลามาตรฐานเหมือนกัน เช่น ประเทศกัมพูชา ลาว เวียดนาม ส่วนประเทศที่อยู่ต่างเขตเวลากับประเทศไทย จะใช้มาตรฐานต่างกัน เช่น ประเทศศรีลังกา ฝรั่งเศส ไนจีเรีย สหรัฐอเมริกา และบราซิล ทั้งนี้เนี่ย ประเทศที่ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศไทย จะมีเวลาเร็วกว่าประเทศไทย ส่วนประเทศที่ตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศไทย ก็จะมีเวลาช้ากว่าประเทศไทยค่ะ